เนาะจะเอาอย่างเงี้ยก็คือให้เด็กเลือกได้เลย ส่วนใหญ่ครูเดี่ยวจะให้เด็กเลือก แต่ว่าเราต้องดูว่าในกลุ่มนั้นๆน่ะมีเด็กที่เป็นอ่าเด็กแต่ละคนเขาจะมีความพิเศษของเขา บางครั้งถ้าเรามีเด็กที่เรารู้เลยว่าเกมเนี้ยเด็กคนนี้ไม่ได้แน่นอน เราก็พยายามว่าโอเคงั้นเราก็เลือกเกม แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหา อันนี้Bamboozle ธรรมดาพวกเราก็เล่นกันแล้วเนาะอันนี้พวกเรารู้จักเนาะแค่เปิดเฉยๆเนาะอ่าเราเลือกไปว่าเอาสมมติวันนี้หัวข้ออะไรสมมตินะคะอ่ะเรากดไปประมาณนี้ก็เล่นไป เด็กเขาก็จะเล่นไปแต่ว่า ถ้าถ้าเวลาที่แบบบางบางทีนะคะ เราเล่นไปอย่างเงี้ยอ่าทีมมันก็จะมีหลาย ๆ ทีมเนาะเขาก็จะเล่นมา เปิดมาแบบเนี้ยครูอย่างให้มีมีมีเวลาสามสิบวิใช่ไหมล่ะ แม่สั่งเค้กหกสมมุติอ่ะครูตุลลองตอบได้ไหมคะ
ตอบทางไหนคะชิ้นเหรอ
เอออ่ะอ่านประโยคด้วยค่ะ อ่านประโยคด้วย
แม่สั่งเค้กหกชิ้น
อ่าถ้าอ่านทันแล้วก็เราก็กดอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าถ้าถูกต้องอย่างเงี้ย
อืม
ก็ได้ได้ได้แต้มไปใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่าเรากดมาแล้วเด็กเขาอ่านบางทีอาจจะลืมคำว่าสั่ง หรือว่าลืมคำว่าเค้กลืมคำว่าอะไรไป สมมติว่าเด็กลืมแล้วเขาอ่าอ่านไม่ได้เขาจำไม่ได้ สมมติเนาะอ่า สมมติว่าอ่านไปว่าแม่สั่งเค้กหกได้แค่เนี้ย แล้วก็จำคำศัพท์ไม่ได้ใช่ไหมคะอันนี้ก็ไม่ได้แต้มนะคะ